ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น.นะครับ on air ทาง NBT2 HD และออนไลน์ทาง NBT Connect ผมเสกสมแจ้งจิตอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ
สวัสดีครับเสกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมมาทางออนไลน์นะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง on air มีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามานะฮะสวัสดีคุณรัฐเพชรสุธีคุณถนัดชัยมโนคุณสุการคุณระดา ศิลปรัตน์คุณวันดีนะครับเอ๊ะเดี๋ยว คุณรัฐเพชรสุธีบอกว่าเป็นกำลังใจให้นายกอิงค่ะ พรุ่งนี้เหรอ
กรณีน่าจะวันที่29
พรุ่งนี้ต้อง
พรุ่งนี้อาจจะไป
พรุ่งนี้ศาลนัด
อาสานัดไปให้ถ้อยคำ
เดี๋ยว29ก็ทราบกันฮะใจเย็นๆ
ครับ
โอ้โหช่วงนี้นักวิเคราะห์เยอะ
ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องเศรษฐกิจ เมื่อวานเนี่ย คณะทูต ทหาร IOT ลงไปที่ช่องอานม้าถ้าจำกันได้อาจารย์ แล้วปรากฏว่ามีทั้งภาพทั้งคลิปทหารกัมพูชาเดินเข้ามา
ครับผม
ในคณะ แล้วปรากฏว่าโดนทหารพรานของเราเนี่ย
การออกไป
กันออกไปโดยใช้หลังมือเนี่ยกัน
ครับ
ก็ถือว่าสุภาพนะไม่ได้ผลัก
ครับผม ครับ
ใช้กันออกไปแล้วปรากฏว่าหลังทหารพรานเนี่ยมีทหารหญิงแล้วก็ทำท่าอย่างนี้ ประมาณแบบ
อ่าฮะ
กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
จะยิง ครับผม
แล้วเมื่อวานเนี่ยโลกออนไลน์แชร์เยอะมากโอ้โหพูดถึงมาก คือเราไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้
ครับ
ล่าสุดเนี่ยชื่อผู้หมวดอะตอม
ครับ
นะฮะผู้หมวดอะตอมโพสต์ นะครับ โพสต์บอกว่า เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนิดนึงบอกว่าขออนุญาต ใช้พื้นที่นี้ขอบคุณพี่ๆตชด.ทหารพรานและพี่ๆทหารทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มความสามารถค่ะความทุ่มเทความเสียสละของทุกท่านไม่มีวันเสียเปล่าส่วนภาพชี้นิ้วเมื่อวานไม่ได้ตึงแต่อย่างใดค่ะ แค่กลัวตามคณะไม่ทันเฉยๆตาแห้งค่าเนี่ย
อ่า
คืออารมณ์แบบ มีทหารแล้วก็มีผู้กองอยู่อย่างเงี้ยแล้วทำท่าลักษณะเนี้ย
ครับผม ครับผม
คนก็เลยบอกโอ้โหเท่มาก
ครับ
นี่ขนาดทหารหญิงยังแบบนี้นะ
ครับ
เมื่อวานทราบว่าผู้กองเครียดเหมือนกัน <laughs> เมื่อเช้าออกมาบอกแล้ว
ครับผม
แต่ที่พีคกว่านั้นอาจารย์ ทหารกัมพูชาเมื่อวานเนี้ยที่ถูกทหารพรานกันน่ะ ล่าสุดอันนี้ขอยืมข้อมูลคุณแยมธปนีมานะฮะคุณแยมธปนีลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์นะครับแล้วก็ อธิบายมาบอกว่าวันนี้ในที่ประชุม IoT ระหว่างพื้นที่ ลงพื้นที่ที่สุรินทร์เนี่ยพลตรีกันบุญชัยรองเจ้ากรมข่าวทหารแจ้งในที่ประชุมนะครับว่ากองทัพภาคที่2รายงานให้ทราบว่าฝ่ายประสานงานของกัมพูชา ได้โทรศัพท์มาชี้แจงและขอโทษกรณีทหารของกัมพูชาที่เข้ามาโวยวายที่ช่องอานม้า ปรากฏว่าเป็นอะไรรู้ไหมอาจารย์
ครับผม
เมา
เอา
ดื้อๆแบบนี้ได้เลยเหรอ
ดื้อๆเบาเดินเข้ามาเลย
แล้วคือเมื่อวานทั้งภาพทั้งคลิปปรากฏออกมาโอ้โหอาจารย์คือ ไม่น่ารักอ่ะเราไม่ได้ตำหนิหรอกแต่แบบ
ครับผม
คือฝั่งเขาก็เคยพาทูตทหารมาฝั่งเราก็เคยมีทหารพรานลงไป
ครับผม ครับ
แต่เราแค่ไปปรากฏตัวให้เขาเห็นว่าเอ้ยมันยังเป็นพื้นที่ที่ยัง พิพาทกันอยู่
ครับผม
แล้วเราก็แค่ไปถ่ายรูปแค่นั้นเราไม่ได้มีไปโวยวายอะไรนะทุกครั้ง
ครับผม
แต่เมื่อวานเนี่ยมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นก็เลยถามว่าเกิดอะไรแล้วนี่อยู่ๆบอกมาบอกเมา
ครับ
ใช่เหรอ ผมกำลังมองว่าเมื่อวานเนี่ยภาพเสียมากเลยนะ
ครับผม
ภาพของทหารกัมพูชาอันนี้เราคุยกันตรงๆเพราะว่าคือคณะที่ไปเนี่ยก็มีการแจ้งล่วงหน้า แต่ปรากฏว่าอยู่ๆคนของเขาขึ้นมาแล้วก็โวยวายโวยวายต่อหน้าคณะ ผู้ช่วยทหาร IoT อ่ะ แล้วก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเมื่อวานภาพที่ออกมาดู
ไม่ดีไม่เป็นคุณ
ไม่ค่อยแฮปปี้ไม่เป็นคุณเลยอาจารย์
ครับผม
แล้วนี่อยู่ดี
เมามาบอกว่าเมาอีก
เมาเหมือน
กะจะเอา
ลอยแพเลยอ่ะ
ตัวรอดง่ายๆครับ
เหมือนลอยแพเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห ที่สุดเลยผมว่าอย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ โอ้อะ ดูเรื่องเศรษฐกิจกันดีกว่าครับ ดูเรื่องเศรษฐกิจสักนิดหนึ่ง ดัชนีความเชื่อมั่นอุตสาหกรรม ทรุด ล่าสุดประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยฮะคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ชี้แจงนะครับผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกรกฎาคมปี 2568 อยู่ที่ 86.6 ปรับตัวลดลงจาก 87.7 ในเดือนมิถุนายนนะครับเป็นผลมาจากข้อพิพาทบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและการค้าชายแดน โดยเดือนมิถุนายนปี 68 เนี่ยมูลค่าการค้ารวมนะครับ 1,907 ล้าน ล้านบาท ลดลง 2.29 ล้าน
ครับผม
นะครับขออภัยนะฮะ
โอ้โห
1,907 ล้านบาทนะครับ เทียบกับเดือนพฤษภาคมปี 68เนี่ย ลดลง 23.3% เทียบ ช่วงเดียวกันกับปีก่อนนะครับ ที่มีสถานการณ์อุทกภัยและน้ำป่าไหลหลาก ทั้งเชียงรายน่านเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจไทย นี่เป็นข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรม
นะฮะ ร่วงเลยอย่าง ก็คือโอ้โหพอหลังเรื่อง tariff เคลียร์ได้
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาต่อนะครับอันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อตัวเลขการส่งออก นะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นของ ฝั่งผู้ประกอบการอยู่เหมือนกัน
ถามว่าวิธีแก้ปัญหากรณีแบบนี้จะทำยังไง นี่ภาคอุตสาหกรรมนะครับโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมีข้อเสนอนะครับ 1. ขอให้ภาครัฐออกมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้โดยเร็ว พร้อมทั้งจัดทำโครงการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกอบการไทยที่เข้าไปลงทุนในประเทศกัมพูชาเพื่อบรรเทาผลกระทบ และลดความเสี่ยง ต่อการประกอบธุรกิจในระยะยาวอันนี้ข้อแรก
ครับผม
ข้อ 2 เสนอให้ภาครัฐออกมาตรการสนับสนุนด้านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หรือเงื่อนไขผ่อนปลน เพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน และสนับสนุนการปรับตัวของผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐ และผู้ประกอบการ SME ที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานรวมทั้ง พร้อมให้ผู้ประกอบการปรับตัวรับมือ กับภาษีที่ประกาศในวันที่ 1 สิงหาคม 68 นะครับ 3. ให้ภาครัฐ เร่ง ลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นระบบเพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกัก กระจายน้ำและฟื้นฟูระบบนิเวศอย่างยั่งยืน 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยน่าสนใจผู้ประกอบการ ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่อุบล นะครับมาจนถึงตราด
ไล่ลงมาเลยเนี่ย
ก็กระทบจริงๆอ่ะเพราะเขาซื้อสินค้าอุปโภคแต่เขาไม่ได้ห้ามนำเข้านี่
กระทบครับ ครับผม
จะมีแค่น้ำมันพลังงานแล้วก็ สินค้าเกษตร
ครับ
แค่นั้น แต่หลักๆเนี่ยอาจารย์ บ้านเขาเอามาขายเรานะ
ครับผม
ที่ผมทราบตอนนี้ สินค้าเกษตรบ้านเขาเริ่มได้รับผลกระทบ
ครับ
เพราะมันระบายไปฝั่ง
ฝั่งเวียดนามไม่ได้
เวียดนาม ลำบากแล้ว
ครับผม
ที่ผ่านมาเคยเข้าบ้านเราตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้เมื่อวานเนี่ยเห็นข้อมูลแวบๆที่บอกว่าได้รับผลกระทบคือเริ่มเน่า
ครับ
มีบางอย่างเริ่มเน่าแล้วเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวจะต้อง ดูว่ากัมพูชาจะแก้ปัญหายังไง
ครับผมเพราะกัมพูชาก็ยืนยันตลอดว่าอยากให้เปิดด่านเข้าใจว่าต้องการลดแรงกดดันจากเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละ
ในฝั่งของตัวเอง อ่ะ
แต่ก็ลำบาก
ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด เขาก็เข้ามาที่เรา
ครับผม
ก่อนปิดด่านเนี่ยถ้าเราจำกันได้ผมเคยถ่ายภาพเคยทำข่าวเรื่องนี้ รถมันสำปะหลังวิ่งเข้าไปรับมันสำปะหลังโอ้โห50-60 พ่วง
ครับ
เช้าอาจารย์จอดเป็นแถวหน้าด่านช่องจอม โอ้โหแล้วเข้าเช้าออกบ่าย มาทีมันเส้น
ครับ
มันหัว แล้วไปไหนอ่ะ ก็กระจายกันไปสุดท้ายตอนนั้นที่บ่นกันมากก่อนที่จะเห็นภาพจริงอ่ะเอ้ยทำไมบ้านเรามันสำปะหลังราคาแพงเราเอ้ยราคาถูกราคาถูก
ครับ ครับ
สุดท้ายอ๋อถึงได้ถึงบางอ้อนี่เอง
ครับผมมันเข้ามาจากเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
โอ้โห เนี่ย
นะฮะ
โอ้ส่วนข้อ2อันนี้น่าสนใจอาจารย์ ออกมาตรการสนับสนุนด้านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
เนี่ย จำเป็นพิเศษกันเนี่ยเงินคนเข้าไม่ถึงเงิน นะฮะก็ดอกเบี้ยไหนๆก็ลดแล้ว นะฮะ ไปแก้มาตรการในเรื่องของผู้ที่เป็นหนี้ NPL
ครับ
ระดับหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวเลขในภาพรวมมันย่อลงมาแล้วก็ แบงก์เอกชนไม่สนใจก็แบงก์รัฐก็มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะให้การสนับสนุนทางการเงินแก่
ครับ
SME อันนี้ต้องเร่งทำพิเศษเพราะว่าเงินไม่ถึงเข้าไม่ถึงเขาก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ ส่วนอันที่3เร่งลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นระบบ
อันนี้คลาสสิกเลย
คืออันนี้ เดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึง คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่ภาคเหนือเนี่ยที่เราเห็นภาพบ่อยๆเนี่ยคือแม่สาย น่าน เนี่ยมันอยู่บนเขานะอาจารย์
ครับ
น้ำเนี่ยถ้าจะ ไปทำอ่างเก็บน้ำหรือจะไปทำเขื่อนเนี่ย ผมบอกเลยยากลำบาก แล้วก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
มันอยู่ที่การบริหารจัดการจะทำยังไง
ครับ
แต่ที่สำคัญคือ เราต้องรู้ก่อนว่าพฤติกรรมสภาพอากาศเปลี่ยนไป ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งคุยกับทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำมาหรือว่าสสนเนี่ยเขาบอกว่า คุยกับทางกรมอุตุเหมือนกันพี่สมควรนี่แหละ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ เฝ้าจับตาพฤติกรรมสภาพอากาศโดยเฉพาะฝนปีนี้เขาบอกมันไม่ได้เหมือน
ปีก่อน
ปีก่อนๆเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนฝนจะตกกระจายแล้วมัน จะตกทุกวันอะ
ครับ
แต่รอบนี้ไม่รอบนี้จะตกเป็นกลุ่มๆแล้วตกทีหนัก อย่างเช่นวันนี้ตก3วัน
ครับ
จะหนักเลย อยู่แบบนี้แล้วก็หยุดไป
หยุดไป
หายไปซึ่งวิธีการนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในไทย ตอนนี้เขากำลังประเมินสภาพอากาศว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ในปีต่อๆไปจะทำยังไงเพราะเราไม่เคยเจอเราไม่มีวิธีการรับมือ
จะจัดการยังไง ครับ
แต่เนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับ ข้อสอบอ่ะ
ครับ
พอมีข้อสอบมาแบบเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวจะต้องวางแผนรับมือยังไง
ครับ
อันเนี้ยต้องเข้าใจภาครัฐด้วย
ครับผม
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันโอ้โหทำไมปล่อยน้ำท่วมทุกปีทุกปี ลองไปดูครับแล้วคุณจะเห็นสภาพพื้นที่ว่าบางอย่างเนี่ยมันทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ราบ
ครับ ครับผม
นี่นะฮะ
อันนี้น่าสนใจพี่เสกเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศ แล้วจะรับมือกันลำบากเหมือนกันนะพี่เสกถ้ามันแบบ ไม่ตกทั่วถึงอ่ะ
ประเด็นคือมันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะอาจารย์ตอนนี้มันเป็นทั่วโลก
ตกไปบางพื้นที่แล้วหนัก ภูมิภาคเลย
แล้วทั่วภูมิภาคสภาพอากาศมันจะเปลี่ยนไปหมดมันจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอแล้ว นี่เป็นสิ่งที่นักอุตุนิยมวิทยา กำลังหาทางแก้ไขหรือว่ารับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งอย่างที่เราทราบสภาพอากาศเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างแต่เราคาดการได้
ครับผม
เตรียมแผนได้แต่พอถึงเวลาจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยเหมือนอย่างที่ตราดที่จังหวัดตราด
ครับ
ตะวันออกสุด ใครจะไปคิดว่ามันจะมีฝนตกหนักจนน้ำท่วม อีกขนาดนี้
ครับ นึกไม่ถึงเหมือนกัน
เนี่ยอ่ะ รอดูแหม เศรษฐกิจโลก ดูแนวโน้มจะดีไหมอาจารย์
ก็ยังอ่ะพี่เสกทุกคนก็ยังรอดูผลกระทบ จากอัตราภาษีอยู่
ครับ
นะครับตอนนี้คือทุกคนโดนอัตราภาษีแล้วตอนนี้ทุกคนรอดูว่าไอ้ผลกระทบของการเก็บภาษีของสหรัฐเนี่ยจะส่งผลต่อผู้บริโภคในสหรัฐยังไง
ครับ
แล้วจะส่งผลต่อ เขาเรียกว่าขนาดของตลาด ว่าเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนี่คือข้อที่1นะพี่เสกที่เขารอดู
ครับ
กับข้อที่2ก็คือ ไอ้ประเทศต่างๆเนี่ยพี่เสกโดนเรท ของภาษีไปแล้วใช่ไหมครับ 19% 20% 25% อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเริ่มเป็นน่ากังวลเนี่ยก็คือกรณีเรื่องเกี่ยวกับ transshipment
ครับ
นะครับหรือว่าพวก กระบวนการของการส่งออกสินค้านะครับที่สหรัฐต้องการให้ประเทศต่างๆเนี่ย ไม่ถูกใช้
ครับ
เป็นประเทศพูดง่ายคือเป็นทางผ่านสำหรับการส่งผ่านสินค้าของจีนนะครับก็บีบด้วยการ เก็บภาษี 40% นะครับต่อสินค้าที่เป็น
ครับ
transshipment ก็ต้องมานั่งคุยกันถึงเรื่อง rule of origin
ครับ
ซึ่งเราคุยกันตลอดพิเศษว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็รู้สึกว่าควรจะอยู่สัก 30 ดีไหม
ครับ
ก็คือสินค้าเขาเข้ามาควรจะมีการประกอบมีองค์ประกอบมีส่วนประกอบมีแรงงาน มีอะไรต่อมีอะไรสัก 30% ของกระบวนการทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ
นะครับสรุปไปไปมากลายเป็นว่าเริ่มชัดเจนในแง่ของการเจรจาว่าสหรัฐขอที่ 60โอ้ทีนี้60เหนื่อยพี่เสก
อืม เออใช่
60มันไม่ไหวเพราะว่า60เนี่ยมันแทบจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจของโลกาภิวัตน์มันไม่ใช่เศรษฐกิจของใครผลิตของใคร 100% และส่งออก
อ่า
มันเป็นเรื่องของการส่งผ่านวัตถุดิบ เพิ่ม value added และส่งต่อไปอีก
อืม
อาจจะมีการไปรีจัดการใหม่
ครับ
และส่งต่อไปประเทศอื่นอีกซึ่งเราเรียกว่า
อืม
supply chain ซึ่งก็จะมี value chain อยู่ในนั้นด้วยเนี่ย
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบอย่างมากเลย
ครับ
นะฮะต่ออุตสาหกรรมภายในของเรานะครับก็เห็นว่าทาง เอกชนนะครับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะโดยประธานคุณพจน์อลามวัฒนานนท์เนี่ย
อืม
บอกว่าอยากให้เหลือสัก อยากให้ต่อรอง เหลือสัก 50% แต่อยากได้
อืม
30% นะแต่ 30% เขาคงไม่ยอม
ครับ
แต่ตัวเลขที่ดีอ่ะพี่เสกมันก็คือน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
30 ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ย โอ้โหเขาบอกถ้าโดนอยู่ที่ 50% ก็จะมีหลายอุตสาหกรรมนะครับที่จะไปไม่รอดแน่นอน
อืม
นะฮะก็หวังเป็นอย่างเดียวว่าสหรัฐเนี่ยจะเจรจาแล้วก็อยากให้สหรัฐประกาศ local content เป็นอัตราเดียวใช้กันทั่วโลก
อ่า
คือไม่ใช่เดี๋ยวประเทศนี้คิดเท่านี้ประเทศนี้คิดเท่านั้นเดี๋ยวมันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าเราน่าจะเจรจาอยู่ได้ที่ประมาณสัก 50% คือ 50% ของสินค้าที่ส่งออกผ่านไทยไปควรจะมีการผลิต
อืม
นะครับในประเทศไทยด้วย
อืม
นะฮะ แต่ก็เดือดกันเหมือนกัน
อืม
นะครับ โอ้
โอ้สวัสดีคุณจองอาค่าคุณวิสุทธ์ คุณพิยานะครับคุณปิติคุณชไหนคุณนิวเชปเตอร์บีกินนะครับและอีกหลายท่านโอ้ทางออนไลน์
นะฮะ โอ้โห
เอ้ย
นะสินค้านะครับที่จะได้รับผลกระทบเยอะเลยนะพี่เสกในเรื่องของการเก็บภาษี transshipment ก็ มีพวกรถยนต์นะชิ้นส่วนยานยนต์เหล็กอลูมิเนียม
อืม ครับ
แล้วก็ทองแดงสำเร็จรูป
อืม
นะครับน่าจะ มีปัญหา
อืม
นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน นำเข้าชิ้นส่วนเข้ามาแล้วก็มาประกอบ
ครับ อืม
นะครับถ้าประกอบได้ที่ 40% ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รับได้แล้วแต่จะเอา
อืม
60 เนี่ยพี่เสก
นะเห็นบ่นกันเยอะมากเลย
เหนื่อย บ่นกันเยอะมาก
มาแบบไม่ทันตั้งตัว
นะครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะก็บอกว่า 60% เนี่ย จะทำให้ไทยรับมือได้แค่กับสินค้าบางประเทศเท่านั้น
เออ
นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่น่าจะเดือดร้อน
อืม
นะฮะ แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากเกินไปสำหรับอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโจทย์ข้อสอบที่ยาก
อืม
อาจจะทำให้ผู้ประกอบการรายใหญ่และรายย่อยเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันก็ต้องปรับตัว
อืม
นะครับพี่เสก โอ้โห
โอ้โห
เหนื่อยอยู่
เนี่ย
แล้วถ้าเจ้าไทยสมมุติว่าทำอาหารกระป๋องอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราไปจับปลาจากต่างประเทศเพราะว่าบริษัทที่ทำพวกอาหารกระป๋องอะไรต่างๆในบ้านเราเขาไม่ได้อยู่
ครับ
ในบ้านเราเพียงอย่างเดียวเขามีออฟฟิศที่เวียดนามก็มีออฟฟิศที่อื่นก็มี
อืมอืม ครับ
แล้วเขาจับมาแล้วก็เข้ามาไอ้เนี่ย มันเหนื่อยนะพี่เสก
อืม
ว่า มันจะไปปรับยังไงให้ อยู่ local content เนี่ยให้มันได้ที่ 60% ทั้งที่วัตถุดิบมันก็เป็นของบริษัทเราเนี่ยแหละแต่ไปจดทะเบียนอยู่ในต่างประเทศส่งมาอย่างเงี้ยจะถูกมองว่าเป็นบริษัทไทยหรือไม่ใช่
ครับ อืม อ่า ครับ
อันนี้น่าเป็นกังวลเหมือนกัน
อยู่ที่การตีความอ่ะ
ก็ต้องคุยกับทางอเมริกาให้ชัดเจนว่า
เออ
เฮ้ย ถ้ามันเกิดกรณีแบบเนี้ยเรามีบริษัท ABCD ของเราอยู่ตามภูมิภาคเนี่ยนะครับและส่งสินค้าเข้ามา
อืม อืม
process ในบ้านเราและส่งออกเนี่ย
อืม
คุณจะนับ local content ยังไง
อืม นับบริษัทต้นทางสัญชาติไหน
ใช่ไหม
เออหรือนับ
วัดสัญชาติยังไง
เออนับสัญชาติยังไงเออนี่น่าสนใจนะเหมือนคนบ้านเราไปลงทุนที่อื่นอ่ะสมมติไปลงทุนจีนเงี้ยนับเป็นจีนไหมอ่ะ
ครับผม ครับผม นั่นสิพี่เสก
เออ
ใช่ไหม นะหรือว่าจีนเข้ามาลงทุนในบ้านเราแล้วนะครับใช้แรงงานไทยใช้อะไรถือว่าจบไหม
โอ้โห อืม
เหมือนโซลาร์เซลล์อ่ะเขาก็พยายามที่จะเข้ามา แรกที่ใช้เราเป็นทางผ่านแต่ตอนหลังเขาก็รู้ว่าเขาถูกกีดกันโดนภาษีเยอะก็เริ่มที่จะเข้ามาจดทะเบียนจดอะไรกันมากขึ้น
อ่า อืม
ตรงเนี้ย ก็ต้องมีเป็นปัญหาของบ้านเราด้วยที่จะต้องไปเช็คไปดูในรายละเอียดและพิเศษว่ามันเป็นตามนั้นหรือเปล่า
ผมว่ามัน ก็ยากเหมือนกันนะอาจารย์
ยากอยู่
เอาแบบคิดง่ายๆเนี่ยอ่ะบ้านเราเนี่ย กฎหมายบ้านเราอ่ะ ต่างชาติถือครอง49
ครับ
เราต้อง51ขึ้น
51เครือบครับ
แล้วถ้าเขาไปดูบริษัทจดทะเบียนอ่ะ
ครับผม
เออเนี่ยถือสัดส่วนใกล้เคียงกันอ่ะเขาจะคิดว่าเป็นของฝั่งนู้นไหมล่ะเออ
ครับผม นั่นสินั่นสิ
เออ
น่าปวดหัวพิเศษน่าปวดหัวพิเศษคืออเมริกาก็ชัดเจนต้องการที่จะจัดการกับจีนนะในเรื่องนี้
อืม
นะฮะ
คุณสุการบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจหนักมากครับที่นิวซีแลนด์เงินเฟ้อมากด้วย เออ
ครับผม
โอ้โห
โอ้น่าเป็นกังวลนะ
แสดงว่าไม่ใช่บ้านเราอาจารย์
ครับผมโดนกันไปทั่วพิเศษ
ทั่วโลกหมด อืมหรือเป็นเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวด้วย
ใช่ครับใช่ฮะแล้วหลายคนก็บอกว่าเนี่ยแม้ว่าเรื่องภาษีสหรัฐจะจบเนี่ยแต่ก็มีโอกาสที่เราจะเห็น inflation พอมันเกิด
อืม
inflation ในสหรัฐก็อาจจะเกิด inflation ในที่อื่น
ครับ
หรือประเทศอื่นที่รับผลกระทบในทางเศรษฐกิจหนักๆเนื่องจากตลาดสหรัฐ
อืม
ไปตั้งกำแพงภาษีไว้อย่างเงี้ยแล้วเกิดผลกระทบในด้านลบก็อ่วมเหมือนกันพิเศษ
ครับคือถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้ทั่วโลกแบบนี้อาจารย์เคยสอนมาแล้วข้อมูลที่ดูมา กว่ามันจะฟื้นตัวนานไหม
นานอยู่พิเศษ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่านโยบายเปลี่ยนไหม นะถ้านโยบายไม่เปลี่ยนโอ้โหก็เหนื่อยคือถ้าฟุบกันหมดนะพี่เสก3 ตัวใหญ่ฟุบหมดสหรัฐจีน
อืม
EU ฟุบหมดพวกนี้คือพวกซื้อและบริโภคเนี่ย
อืม
ฟุบก็จะฟื้นลำบากโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่เน้นการส่งออก
อื
นะมันก็ต้องหันมาบริโภคภายในประเทศมากขึ้นหันมากระตุ้นการใช้จ่ายกระตุ้นการบริโภคในประเทศ
ม อืม
ให้มันขยายตัวมากยิ่งขึ้นจนกว่านโยบายของ3ตลาดขนาดใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืม
เพราะถ้าเขาได้รับผลกระทบเขาเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ถ้าเขาปรับตัวทำให้มันยืดหยุ่นขึ้นทำให้มีศักยภาพ ในการที่จะส่งออกนำเข้าได้ง่ายขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับผ่อนปลนนะก็อาจจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจนั้นกลับมาฟื้นได้
ครับ
นะครับแต่ด้วยไซเคิลมันเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไซเคิลปกติละอันนี้มันเป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายที่ส่งผลกระทบในด้านลบ
ครับ นั่นหมายความว่าไทยด้วยเพราะไทยส่งออกเป็นหลัก
นะครับ ไทยก็ต้องโอ้โหส่งออกไปอเมริกาเราก็มีสัดส่วนค่อนข้างเยอะแล้วเราได้ดุลด้วยพิเศษ นะถ้ามันมีได้รับผลกระทบตรงนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ดุลการค้าเรา
ลดลง
ที่เราได้ลดลงอีกนะครับและเราค้าขายกับจีนมากขึ้น
เออ
จีนก็ต้องการหาตลาดเพิ่มเราก็ค้าขายกับจีนมากขึ้นเสียดุลการค้ามากขึ้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดี นะครับสำหรับเศรษฐกิจอยู่เหมือนกัน
โดยประมาณสักกี่ปีกว่ามันจะฟื้นอาจารย์
โอ้โหผมว่าอย่างน้อยที่สุดรอทำไป
เฉลี่ย
<laughs> พิเศษ
โอ้โห3 ปีกว่าเลยนะเกือบ4 ปีอ่ะเอาง่ายๆ
ครับผมครับผมครับผม
โอ้โห คุณธีระอินทาบอกว่า นักลงทุนกับนายทุนไทยนี่แหละสำคัญ
ครับผม นักลงทุนไทยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าต้องดีล
กับนายทุนใช่
กับนายทุนต่างชาติใช่ต้องดีลกันให้ลงตัวให้ดี
อืม
นะครับไม่ใช่ว่ามาเป็นนอมินีถูกบังคับใช้ให้กลายเป็นนอมินีแล้วก็เกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะครับพิเศษอันนี้เราก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ในภาครวมที่เป็นลบอยู่ นะครับ
แต่ว่าต้นทุนบ้านเรามันก็ยังแพงเกือบทั้งหมดนะอาจารย์
สำหรับบางอย่างก็ไม่แพงพิเศษสำหรับบางอย่างก็ไม่แพง
เอาค่าแรง สมมติค่าแรง
ค่าแรงไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่พิเศษ
อืม
ค่าแรงไม่ได้เป็นประเด็นมากยกเว้นสำหรับการผลิตเทคโนโลยีระดับสูงซึ่งต้นทุนเราสูงค่าแรงเรามีน้อยอะตรงนั้นแพง
พลังงาน
พลังงานแพงแต่พลังงานมันแพงด้วยกลไกโอ้โหมันสลับซับซ้อนมากใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ก็แพงก็ต้องลด ตรงนี้ก็ต้องไปลดนะครับค่าแรงผมคิดว่าไม่ต้องไปทำอะไรพิเศษ ค่าแรงเนี่ยจริงๆมันควรจะปรับให้เป็นไปตามกลไกตลาดจริงๆซะด้วยซ้ำบ้านเราเนี่ยค่าแรงมันถูกกดอยู่
ครับ
นะครับค่าแรงจริงเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 500-600 บาทซะด้วยซ้ำต่อวัน
อืมอืม
มันถึงจะสะท้อนสภาวะความเป็นจริงในทางเศรษฐกิจได้
อืม
แต่รัฐมันต้องคิดว่าถ้าในเมื่อค่าแรงตัวเลขอยู่เท่านี้
ครับ
จะไปลดอย่างอื่น
อืม
ให้มีศักยภาพ เพื่อที่จะให้ต้นทุนในการลงทุนรวมทั้งหมดเนี่ยมันถูกเนี่ยทำได้ยังไง
อืม
อีกการหนึ่งซึ่งเราไม่ได้พูดกันผมก็ชี้อยู่เสมอว่ากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือค่าเงินบาทหลังๆเราพูดกันเยอะ
อืม
กับอันที่2พิเศษ FTA
อืม
เรายังเดินช้ามากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีกับ EU เงี้ย
อืม
มีกับCPTPP อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขามีศักยภาพในการแข่งขันในการเข้าสู่ตลาดอื่น
ครับ อืม
โดยไม่มีภาษีเนี่ยเยอะกว่าเรา
อืม อืม
นะครับแค่เราไม่มี EU กับ CPTPP นี้เราก็เหนื่อยแล้วนะพี่เสก
อืม
นะครับเพราะว่า ผลิตในเวียดนามส่งเข้า EU เขาไม่โดนอ่ะ
อืม
แต่เราส่งโดน
อืม
ใช่ไหมครับไป CPTPP ใช่ไหมครับก็คือรวมหมดยกเว้นสหรัฐเนี่ยฝั่งแปซิฟิกเนี่ยใหญ่ๆญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เวียดนามส่งไม่โดนเราโดน
อืม
อย่างเงี้ยพี่เสกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง ต้องเดินหน้าในเรื่องของการเจรจาการค้าให้ดี
ครับ
นะครับต้องมีการเซ็นสัญญาเพิ่มเติม
อืม
มากแล้วก็ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้พิเศษเพื่อที่จะทำให้ผ่อนคลายจากการพึ่งพาหรือว่าได้รับผลกระทบในทางลบจากตลาดสหรัฐมากเกินไปแล้วเอาประโยชน์จากตลาดอื่นเพิ่มมากขึ้น
อืม อืมนั่นหมายความว่าไม่ใช่จบที่ 19% แล้วจบมันจะต้องเดินหน้าต่ออีก
ไม่จบ เดินหน้าต่อต้องหาตลาดใหม่ต้องโอ้โหทำข้อตกลง
อืม
FTA กันเพิ่มเติม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับลดศักยภาพเขาเรียกว่าอะไรลดต้นทุนการผลิตในมิติอื่นๆ
อืม
นะครับให้สามารถที่จะแข่งขันได้โอ้โหเรื่องโลจิสติกเราก็พูดกันหลายครั้งแล้วว่าบ้านเรานี่ราคาค่อนข้างสูงจะทำยังไง
อืม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองติดตามนะฮะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกยัง อีกหลายเฮือกอยู่
ครับผม อีกหลายเรื่องครับ
<laughs> เพราะ ไม่ได้เป็นเฉพาะไทยที่เดียวมันเป็นทั่วโลกหมด
เป็นทั่วโลกหมดนะพี่นะครับแล้วก็ยังไม่เห็นผลกระทบแบบชัดๆด้วยว่าถ้าอเมริกาชะลอตัวเนี่ยมีเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวมากๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆยังไง
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวลองติดตามนะฮะใช้จ่ายก็
ครับผม
ดูหน้าดูหลังกันด้วยนะครับสำหรับคนไทยคือไม่ใช่นึกอยากได้แล้วก็เต็มที่เลยเดี๋ยวจะมาโอดโอยทีหลัง
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับหมดเวลาของ Thailand Connect วันนี้แล้วนะครับผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ